ปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด Howitzer ถือเป็นหัวใจหลักของระบบปืนใหญ่ภาคสนามสมัยใหม่ อาวุธที่เต็มไปด้วยพลังและความน่าเชื่อถือซึ่งรับใช้สนามรบทั่วโลกมายาวนานหลายทศวรรษ ในประเทศไทยปืนใหญ่นี้ได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญของขีดความสามารถในการสนับสนุนการยิงของกองทัพบกไทย รุ่นของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ที่ใช้งานในประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงการคัดลอกแบบจากต้นฉบับของสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังได้รับการดัดแปลงให้เหมาะสมกับบริบทการปฏิบัติการเฉพาะตัวที่สะท้อนถึงความต้องการด้านยุทธศาสตร์ ภูมิประเทศ และแนวคิดทางการทหารของไทยที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ได้รับการพัฒนาขึ้นในสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดประสงค์หลักคือเพื่อแทนที่ปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แบบลากจูงที่ล้าสมัยระบบใหม่นี้ต้องสามารถเคลื่อนย้ายได้มากขึ้น มีความแม่นยำสูงขึ้น และมีพิสัยยิงที่ไกลขึ้นตัวปืนมีน้ำหนักประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมโครงสร้างทำจากเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง มีลักษณะเป็นแบบล้อสองเพลาและขายันสองข้างเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการยิง พิสัยยิงสูงสุดเมื่อใช้กระสุนระเบิดแรงสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่ กิโลเมตร และเมื่อใช้กระสุนแบบมีเครื่องยนต์เสริมสามารถยิงได้ไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตร ในกองทัพไทยความสามารถเหล่านี้ได้ถูกเสริมด้วยการอัปเกรดบางส่วน การบำรุงรักษาตามมาตรฐานภายในประเทศ และความเข้ากันได้กับระบบโลจิสติกส์ของไทย ประเทศไทยจัดหา เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เข้ามาใช้งานเพื่อเสริมขีดความสามารถในการยิงทางอ้อมระยะไกล โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ระบบปืนใหญ่แบบติดตั้งบนยานเกราะมีต้นทุนสูงหรือมีข้อจำกัดทางโลจิสติกส์ กองทัพบกไทยใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ในกองพันปืนใหญ่สนามโดยมักประจำการในพื้นที่ภูเขาหรือห่างไกล ซึ่งต้องการอำนาจการยิงเชิงยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนกำลังทหารราบและหน่วยยานเกราะ ปืนใหญ่นี้มักถูกลากจูงโดยรถบรรทุกล้อยาง หกคูณหก แบบความคล่องตัวสูงทำให้สามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วตามสถานการณ์ทางยุทธวิธี ความยืดหยุ่นและความน่าเชื่อถือของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ทำให้เหมาะสมกับภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ตั้งแต่ป่าดิบทางภาคเหนือไปจนถึงที่ราบกว้างของภาคกลาง หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คือความสามารถในการยิงต่อเนื่องอย่างแม่นยำในระยะไกล ในประเทศไทยลูกปืนใหญ่ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นทั้งด้านการประสานงานกับหน่วยชี้เป้าด้านหน้าและการควบคุมทิศทางการยิง เพื่อให้สามารถดำเนินภารกิจการยิงที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำ ระบบปืนนี้สามารถใช้กระสุนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร มาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ ได้หลากหลายประเภททั้งกระสุนระเบิดแรงสูงควันส่องสว่างและกระสุนแบบนำวิถีความแม่นยำสูง ความหลากหลายของกระสุนทำให้ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สามารถรับหน้าที่ในสนามรบได้หลายรูปแบบ ทั้งการกดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู การยิงสกัดการยิงตอบโต้ปืนใหญ่และการยิงสนับสนุนหน่วยราบในแนวหน้า แนวคิดทางการทหารของไทยให้ความสำคัญกับการปฏิบัติการร่วม และ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สามารถผสานเข้ากับหน่วยรบแบบผสมได้อย่างลงตัว โดยมักประจำการร่วมกับหน่วยลาดตระเวนและอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ซึ่งทำหน้าที่จัดหาข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ การบูรณาการนี้ทำให้ผู้บังคับบัญชาปืนใหญ่สามารถสั่งการยิงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพบกไทยได้ลงทุนในการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลและเครือข่ายสื่อสารในสนามรบ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวของหน่วยปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด การปรับปรุงดังกล่าวทำให้ปืนใหญ่รุ่นนี้ยังคงมีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพแม้ในยุคที่ระบบใหม่ๆกำลังเข้ามาแทนที่ โครงสร้างของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มีความแข็งแรงและยังคงสามารถปรับแต่งได้ ตัวลำกล้องยาวระดับ สามสิบเก้า คาลิเบอร์ใช้ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกและกลไกปิดท้ายกระบอกแบบเปิดปิดด้วยมือ ลูกทีมที่ปฏิบัติงานกับ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โดยทั่วไปจะมีประมาณ แปดถึงสิบ นายประกอบด้วยพลยิงพลบรรจุและหน่วยควบคุมการยิงระบบนี้สามารถตั้งยิงได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากเดินทางถึงจุดยิง และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการตอบโต้จากศัตรู ในกองทัพไทยการฝึกซ้อมจะเน้นการเคลื่อนย้าย การยิงและการเปลี่ยนตำแหน่งภายใต้แรงกดดันและสถานการณ์จำลองที่ใกล้เคียงกับการรบจริง เพื่อให้มั่นใจถึงความพร้อมในทุกสถานการณ์ ด้านการซ่อมบำรุงและสนับสนุนโลจิสติกของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ในประเทศไทยดำเนินการผ่านเครือข่ายหน่วยซ่อมบำรุงระดับกองพันและคลังยุทธภัณฑ์ของกองทัพ โดยกองทัพมีระบบจัดหาอะไหล่พร้อมกับบุคลากรที่มีความสามารถในการซ่อมและปรับปรุงอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศยังมีส่วนในการผลิตอุปกรณ์เสริมบางส่วน เช่น ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงเครื่องมือสื่อสารและยานพาหนะลำเลียงที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับภูมิประเทศและสภาพอากาศของไทย ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศและเพิ่มความยั่งยืนของกำลังรบ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ยังมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยในภูมิภาค ด้วยอำนาจการยิงระยะไกลที่แม่นยำ ปืนใหญ่นี้ทำให้ไทยสามารถสร้างอำนาจการยับยั้งที่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าไทยจะมีนโยบายการทหารแบบป้องกัน แต่การมีปืนใหญ่ที่สามารถยิงไกลและแม่นยำเช่นนี้ก็ส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ถึงผู้ที่อาจเป็นศัตรูได้อย่างชัดเจน ในการฝึกร่วมกับประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา ไทยมักจะสาธิตขีดความสามารถของหน่วย เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อยู่เสมอซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการร่วมและแสดงถึงความมุ่งมั่นในการป้องกันประเทศ นอกเหนือจากบทบาททางทหารแล้ว เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ยังสามารถนำไปใช้ในภารกิจช่วยเหลือประชาชน เช่นการระเบิดเปิดเส้นทางที่ถูกดินถล่มปิด หรือการยิงทำแนวกันไฟในพื้นที่เกิดไฟป่าในภูมิประเทศที่เข้าถึงยาก ความยืดหยุ่นในการใช้งานนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของระบบและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ซึ่งได้รับการฝึกฝนให้พร้อมสำหรับทั้งภารกิจการรบและภารกิจบรรเทาภัยพิบัติ แม้ว่าจะไม่ใช่ระบบใหม่ล่าสุดแต่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ก็ยังคงทันสมัยจากการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ในกองทัพไทยระบบควบคุมการยิงได้รับการพัฒนาให้รวมเทคโนโลยี จี พี เอส แผนที่ดิจิทัล และระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสข้อมูลเป้าหมายสามารถส่งตรงจากอากาศยานไร้คนขับหรือหน่วยชี้เป้าสู่ปืนใหญ่ได้ทันที ทำให้สามารถยิงเป้าได้อย่างรวดเร็วแม้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความรุนแรงและประสิทธิภาพขององค์การยิงอย่างมีนัยสำคัญ แม้จะมีระบบใหม่อย่างปืนใหญ่อัตราจรเข้ามาแข่งขัน แต่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่าด้วยต้นทุนการปฏิบัติการที่ต่ำ ง่ายต่อการดูแลและความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีกองทัพไทยตระหนักว่าการรบไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีชั้นสูงเสมอไป ในหลายสถานการณ์ลูกทีมที่ได้รับการฝึกอย่างดีพร้อมปืนใหญ่ที่เชื่อถือได้เช่น เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สามารถให้การสนับสนุนไฟที่มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าระบบซับซ้อนที่มีข้อจำกัดจากภูมิประเทศหรือระบบโลจิสติกส์ ความเข้าใจนี้สะท้อนออกมาในรูปแบบขององค์การลงทุนต่อเนื่องในการฝึกอบรม การจัดหาอะไหล่และการปรับปรุงระบบอย่างสม่ำเสมอ โดยทั่วไปหน่วย เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ของไทยจะจัดตั้งเป็นแบตเตอรี่ประกอบด้วยปืนใหญ่ หก กระบอกพร้อมยานพาหนะควบคุมยานพาหนะบรรทุกกระสุนและหน่วยซ่อมบำรุงในการฝึกยิงจริงหน่วยเหล่านี้จะฝึกการยิงระดมการตอบโต้ปืนใหญ่ของศัตรูและการยิงเพื่อผลในเป้าหมายความแม่นยำของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โดยเฉพาะเมื่อใช้งานร่วมกับกระสุนที่ได้รับการปรับปรุงและระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยลดความเสียหายข้างเคียง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในสถานการณ์การรบแบบไม่สมมาตร แนวทางของไทยในการใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คือการผสมผสานระหว่างระบบดั้งเดิมกับกลยุทธ์สมัยใหม่ แม้ว่าระบบใหม่อาจมีความอัตโนมัติและพิสัยไกลกว่า แต่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นั้นให้ความเชื่อถือได้ในสนามรบและใช้งานง่าย ซึ่งเจ้าหน้าที่ไทยมีความชำนาญอย่างลึกซึ้ง ระบบนี้ให้ประสบการณ์และองค์ความรู้สะสมที่ไม่สามารถแทนที่ได้ง่าย อีกทั้งความสามารถของไทยในการดูแลและปรับปรุงระบบนี้ภายในประเทศ ยังสร้างระบบปืนใหญ่ที่พึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว ในยุคที่สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีความผันผวน ไทยยังคงเน้นการเตรียมความพร้อมและการยับยั้งศัตรู โดย เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ยังคงเป็นองค์ประกอบสำคัญในยุทธศาสตร์นี้ มันให้กำลังสนับสนุนที่จำเป็นสำหรับกองกำลังราบและยานเกราะในทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนภูเขาการปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบหรือการฝึกร่วมกับมิตรประเทศ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ได้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าและความสามารถอย่างต่อเนื่อง ผลกระทบของมันต่อแนวทางการฝึกการวางแผนยุทธศาสตร์และผลการรบไม่อาจมองข้ามได้ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด Howitzer รุ่นที่ใช้งานในประเทศไทยไม่ใช่เพียงแค่อาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์ของระเบียบวินัยทางทหาร ประสิทธิภาพของระบบโลจิสติกส์และความมุ่งมั่นของชาติลำกล้องเหล็กของมันสะท้อนถึงการเตรียมพร้อมที่ยืนยง และเสียงคำรามของมันคือสัญญาณแห่งพลังและขอบเขตของกองทัพไทย ตั้งแต่การบรรจุกระสุนอย่างพิถีพิถัน ไปจนถึงการคำนวณพิกัดอย่างแม่นยำ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือตัวแทนของเจตจำนงของทหาร เป็นสะพานเชื่อมระหว่างเจตนาและการกระทำในสนามรบ แม้ในขณะที่กองทัพไทยเดินหน้าสู่การปรับปรุงยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัย เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ก็ยังคงเป็นองค์ประกอบสำคัญในกลยุทธ์ป้องกันที่เป็นชั้นชั้นการผสานเทคโนโลยีใหม่ การใช้งานที่ยืดหยุ่นและประวัติศาสตร์ที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วทำให้ระบบนี้จะยังคงทำหน้าที่ต่อไปอีกหลายปี ไม่ว่าจะยิงในสนามรบที่ดุเดือด หรือยืนนิ่งเงียบในช่วงสันติภาพ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด Howitzer ยังคงมั่นคง ทั้งในผืนดิน และในหน้าประวัติศาสตร์ มันคือบทพิสูจน์ถึงพลังแห่งการออกแบบ การฝึกฝน และความมุ่งมั่นของชาติ